วันนี้มาสไตล์แบบสบายๆนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ผมมี สิ่งดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆที่อาจจะเจ้าเนื้อนิดนึงครับ ผมจะมาแบ่งปัน ห้าเคล็ดลับนะครับ แต่งตัวยังไงให้ผอมเพรียวแล้วก็หล่อขึ้นครับ โอเค ข้อแรกเลยนะครับ ห้ามใส่เสื้อผ้ารัดรูปครับ เพราะถ้าเราใส่เสื้อผ้ารัดรูป มันจะไปเน้นนะครับ เนื้อส่วนเกินของเราให้เด่นชัดขึ้น งั้นเสื้อผ้าที่ควรใส่เราควรจะใส่เสื้อผ้าที่หลวมนิดหน่อยนะครับ ข้อสองครับ ให้ใส่สี มืดๆเข้าไว้ครับ ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆอาจจะชอบสีสดหรือสีสว่างครับ แต่สีพวกนี้มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยใหญ่ขึ้นครับ งั้นเราเลือกสีดำนะครับ หรือไม่ก็สีน้ำเงินกรมท่าครับ ให้มืดๆเข้าไว้นะครับ ข้อสามครับ ห้ามใส่แจ็คเก็ตที่เป็นกระดุมสองแถวครับ เพราะว่า กระดุมสองแถว แจ็คเก็ตที่เป็นกระดุมสองแถวเนี่ยเหมาะสำหรับ คนตัวที่เล็กนะครับ ตัวบางที่ต้องการทำให้ตัวใหญ่ขึ้นครับ แต่ถ้าเราตัวใหญ่อยู่แล้วเราไปใส่ จบข่าวนะครับ ข้อสี่ครับ ห้ามใส่กางเกงเอวต่ำครับ เพราะว่ากางเกงเอวต่ำนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยสั้นแล้วก็เตี้ยลงเข้าไปอีกนะครับ เอวที่เหมาะสำหรับเรานะครับ จะเป็นเอวพอดีครับ ใส่แล้วนะครับผอมเพรียวแน่นอนนะครับ ข้อห้าครับ ห้ามใส่สิ่งของต่างๆลงไปในกระเป๋ากางเกง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ เรา กระเป๋าตังเอยติปาถะนะครับ ยัดไปในกระเป๋ากางเกง กระเป๋ากางเกงตุงครับ ยิ่งตัวใหญ่ก็อีกครับ วิธีแก้ครับ หากระเป๋าสะพายเท่ๆเก๋ๆนะครับ มาสะพายครับ แล้วถ่ายโอนสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของเพื่อนๆนะครับ ออกมาใส่กระเป๋าครับ วิธีแค่นี้นะครับ เราก็จะเท่ได้แบบนะครับ โอเคนะครับ ผมขอทวนครับ ห้าวิธีครับ แต่งตัวยังไง ให้ผอมเพรียวแล้วก็หล่อขึ้นครับ ข้อแรกครับ ห้ามใส่เสื้อผ้ารัดรูปนะครับ ข้อสอง ให้ ใส่สีทึบเข้าไว้ครับ ข้อสาม ห้ามใส่แจ็คเก็ตที่มีกระดุมสองแถว ข้อสี่ ห้ามใส่กางเกงเอวต่ำ แล้วก็ข้อห้านะครับ ห้ามใส่สิ่งของต่างๆลงไปในกระเป๋ากางเกงครับ เพียงห้าข้อนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆ จะผอมเพรียวขึ้นครับ แล้วก็หล่อขึ้นทันทีเลยนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับประสบกับความสุข และความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่ดีที่ปรารถนานะครับ แล้วก็รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ เจอกันคลิปครั้งหน้านะครับ สวัสดีนะครับ